อ๋อล้างดากก็ล้างไปอ๋อ แน่นอนบ่
จัดให้ครับอาจารย์ปะไตบอกว่าให้ถ่ายไว้
คลิปล้างดาก เวลาโพสต์ก็บอกว่าคลิปล้างดาก เวลาโพสต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้างตา
คลิปล้างดาก
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าล้างตานะบอกว่า
คลิปล้างดาก
คลิปล้างตา
เดี๋ยวตัดต่อให้เอาเฉพาะตอนมันล้างดาก คลิปล้างดาก
ให้เสียงภาษา ไทยโดย
คลิปล้างดาก คนส่วนมากก็จะมีคลิปล้างตาครับแต่นี่เป็นคลิปล้างดาก Incredible อินเดีย
อันนี้ไม่รู้นั่งทำอะไรครับเนี่ย
กำลังอ่า
นั่งขี้อยู่
อ่า
นั่งขี้
เนี่ย
เออ
ทำไมคนยืนเฝ้าอ่ะ
ก็ข้างหลังนั่ง
ไม่ตกปลาครับตกปลา
งาน เรากำลังทำ
ทำพิธีกรรม
พิธีกรรมของ
โอ้จริง
ก่อนที่เราจะขึ้นเรือครับเราเดินผ่านท่าน้ำตัวนี้ครับ มันกลิ่น Excuse me ครับตอนคือมัน มัน
บ่แม่นบ่แม่นบ่อนนี้ดิ
กลิ่นมันเหม็นมากครับ ก็คือ ก็คงขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะ คืออินเดียเนี่ยเขาจะมีนิสัยคือถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ ตรงท่าน้ำทุ่งไร่ทุ่งนาข้างถนนหน้าบ้านหลังบ้านทิ้งขยะหน้าบ้านฮะ มันก็เป็นวิถีชีวิตของเขา เพราะนั้นแล้วเนี่ยเขาถึงเรียกว่า Incredible India ครับไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ
เด็กน้อยมันเหม็นขี้บ่วะ
เด็กเขาก็เล่นกันปกติฮะเล่นคริกเก็ตก็ปกติครับกองอุจจาระ
เกือบลงน้ำ
ปัสสาวะอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนั้นนะฮะก็ไม่มีการรังเกียจ
ลงน้ำ
ไม่มีการ ทำท่าสีเสียนอะไรต่างๆฮะก็เป็นเรื่องปกติวิถีชีวิตของชาวอินเดียครับ แต่สำหรับ นักท่องเที่ยวแล้วจะเป็นชาวต่างชาติจะเป็น ชาติอื่นที่มาก็อาจจะสงสัยว่าทำไมวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างนี้ครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คือ คนที่ยังไม่มีโอกาส ที่จะมาอินเดียก็อาจจะดูภาพผิวเผินว่าอินเดียเป็นเมืองที่สกปรก แต่ในความสกปรกในความที่ เป็น เอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็มักจะมีชาวตะวันตกหรือไม่ก็ ชาวเอเชียของเราเดินทางเข้ามายังประเทศอินเดียเพื่อมา ดูอะไรหลายๆอย่างที่ประเทศอินเดียครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วก็คือสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบล
โอ้ผู้สาวผู้ผู้สาวผู้บ่าวไม่
น้ำ กันอยู่ป่าขี้
โอ้จีบกันอยู่ป่าขี้ฮะ
วิดีโอชุดนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดยดร.ซอเซนเย็นครับ
ถ้าตอนไปคุณได้
แล้วนะ
ถ้าตอนไปคุณได้คุณ
เออสงสัยนี่แม่มันจีบกัน
และบันทึกภาพจากริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคาเมืองพาราณสีประเทศอินเดีย
แม่มาจีบกัน
February eighteenth two thousand fourteen ครับ วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณตาผู้ใจดีครับ โดยอาสาพาคารุจีทั้งสามท่าน ก็คืออาจารย์ทั้งสามท่านไปชมบรรยากาศ ฝั่งแม่น้ำคงคาครับ แล้วก็ที่ทำพิธีกรรมเผาศพ ของศาสนาฮินดูครับ และตอนนี้เราก็จะเดินทางถึงที่ท่าจอดรถของเราแล้วครับ โดยคุณตาขอค่าแรงเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย รูปีครับ และท่านพระอาจารย์บาไตจะให้ทิปอีกครับ ประมาณ หนึ่งร้อย คงจะเป็น ห้าร้อย รูปี ก็คงเป็นเงินเยอะพอสมควรสำหรับคุณตาครับ
तो ये में आओ छुआ।
อย่าระวังชนกันนะคุณตาบอก
ก่อนเรือลาดตระเวนก่อน
อันนี้เรือกำลังจะเข้าท่าครับ คุณตาผู้ใจดีของเราครับวันนี้ครับ อาสาพา ครูบาอาจารย์ทั้งสามท่านครับ ออกเที่ยวชมบรรยากาศ ริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคา เมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ ตามความเชื่อของชาวฮินดูครับ แม้กระทั่งในพุทธประวัติครับก็เล่าถึงเมืองพาราณสีมากมายพอสมควรครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ เมื่อเช้าเราได้ไป กราบคารวะธรรมเมกสถูปในตอนเช้าครับ แล้วก็ ที่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็น ที่ที่มีความสำคัญทางด้านพุทธศาสนาก็คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นกันแรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งเรียกว่า ปฐมเทศนา โดยมีพระอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้ดวงตาเห็นธรรม และได้และได้รับการอุปสมบทจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา และถือว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนั้นเป็น พระสงฆ์องค์แรกซึ่งเกิดขึ้นในพุทธศาสนาของเราครับ นอกเหนือจากนั้นเราก็ได้มาเยี่ยมชม สภาพ บรรยากาศริมฝั่งแห่งแม่น้ำคงคาในยามเย็นในวันนี้ครับ วิดีโอชุดนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ไม่มีโอกาส ได้มาประเทศอินเดีย ก็คงจะได้ข้อมูล นำไปศึกษา และสำหรับท่านผู้ที่จะเดินทางมาก็สามารถนำข้อมูลต่างๆ ไปศึกษาก่อนก่อนเดินทางมาประเทศอินเดียแห่งนี้และจะได้เตรียมตัวให้ถูกต้อง
ไม่ได้ ธรรมดา เงินยึดนะโอ้โอ้
ทำจิตทำใจ ให้มีความเป็นกลางครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วตรัสอีกว่าตถตาทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นเช่นนั้นแล้วเพราะนั้นอย่างที่เราเห็นว่ามีการเผาศพแล้วโยนลงแม่น้ำคงคามันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
สี่สิบเอ่อจากประสบการณ์สี่สิบห้าปีในการพายเรือนะ
เพราะความตาย เป็นเรื่องปกติ ความตายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่นี่ครับ เพราะจะได้มีโอกาสได้ไป อยู่กับพระเจ้า ตอนนี้คุณตา กำลังนำเราเข้าถึงฝั่งแล้วครับตอนนี้เราเราพ้นโอฆะสงสารเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์ต่อเข้ามาอีกแล้วอาจารย์พวงมาลัยค่าสิบรูปีพวงมาลัยค่าสิบรูปี
ตามมาหลอกมาหลอนถึงขนาดถึงที่นี่นะ
ตำแล้ว
นี่ของชนโขดหิน
ตำแล้ว
อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำคงคาครับ
ตำแล้วกองเรือตำแล้ว ตำแล้วก็ได้สิเข้าได้ เรือตำแล้ว กองเรือตำแล้ว ได้สิเข้าได้
ไปชนโขดหินครับ ก็วนเล่นนี่ทำประทักษิณครับ ไปติด
เฮ็ดจั่งใดก็สิลง